GG
สะดุ้งเลย ใช่
ค่ะ
โอเคมาต่อนะ3 2 1สวัสดีครับพบกับ Piluya ซังแคสเกมมิ่งต่อนะฮะ ครั้งนี้ก็จะมาอยู่กันกับ map
เออไอ้
โคโน โคตรเชียเลย
ตกอะไรหนา
อย่าสนใจฮะ แล้วมาอยู่กันกับ
ถ่าย
map Diversity นะฮะ ซึ่งเป็น map อะไรนะคะ คุณ Kaiko อธิบายหน่อยครับ
มันเป็น map เกี่ยวกับการที่เราจะทำตาม quest ที่เขาให้ทำนะฮะ
เราจะทำตาม quest มา
ไอ้นี่ก็มามุงกันทำไมเนี่ย
ติดลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์
เฮ้ยนี่ตากล้องนี่ตากล้อง
แล้วก็ เราจะทำให้ทั้งหมดนี้ไฟติดนะคะ ซึ่ง ก็เป็นอะไรที่สนุกสนานอยู่พอสมควร
เฮ้เฮ้กด F5 กด
ทำไมออกไม่ได้
F5 F5
โอเค โอเค เอ้ยเดี๋ยว
แล้วโนะ
อ้าว
พี่โนะ
ฮะ
มาหยิบหนังสือให้อาจีหน่อยเร็ว
หยิบแล้วให้แล้วให้แล้ว
โอเคใคร
ไหน
ไปอ่านออกแปลด้วยฮะ
อ่านออกแปลด้วย
ไอเฮ้ยเราเก่งกัน
Please mother get be retrain and
ไหน
แปลด้วย
passport
ด้วยค่ะ
กรุณาระวัง
มาใคร ก่อนหน่อย
ประตูค่ะไม่ใช่ ไปแล้ว
เปิดไม่ได้
นี่ค่ะอาจีผมให้อ่ะ
อ้าว แอจี
อ่ะ
แอจีแอดแอจี
ใจดี
แอ
อ้าว
เออจะร้องเป็นเพลงแฟนฉันไปเลย
ดีต้อนรับสู่ Diversity
ไอเรื่องแฟนฉันนะ ไป
โชว์
ทีนี้จะเราเข้าสู่ Diversity
at Unique to make a C
ไอ
M N
อินาซามาจุนเด
General as usual you must complete the
ผมให้เวลาแอด 5 ชั่วโมงครับในการแปลคำศัพท์
อีกไม่ นานอีกไม่นานเดี๋ยวระวังคอหรอก
monument by completing the
จีไปแก้ตรงกฎก็ได้ค่ะ
Unique color box
ไปดูตรงกฎก็ได้
hover
รูอ่ะรู
ไปดูตรงกฎนะครับ
ไปดูกฎ
มินาซัง
กฎข้อแรก Never event
Never ever change your game mode ห้ามเปลี่ยน game mode
ใช่ไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆก็ตามกฎที่สอง
กฎข้อที่สองห้ามทำลาย สถานที่หรืออะไรอะ
บล็อก
crafting
ตายแล้วเมื่อกี้นี้ทำบล็อกไอ้นั่นพังไปอันหนึ่งอะแป๊บนึงนะ
อันนั้นก็ถือว่าโมฆะแล้วกัน
แอดใจดีจังเลย
แต่ผมอยากตบพี่
น่า น่ากลัวมากพี่ตบได้ไหม
ไม่ กฎข้อที่สาม
เฮ้ยเปิดออกได้แล้ว น่าดีใจตรงไหนวะ
กฎข้อที่สามครับแอด
กฎข้อที่สาม
อะไร 100%
Aero No using TP ห้าม TP spawn point หรือ อะไรต่างๆ หรือว่าเป็น
ที่เกี่ยวกับการ
command
วาร์ป
อ๋อห้ามใช้คำสั่งห้าม TP ห้ามอะไรทุกอย่างอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ที่ ต่างๆ งานปกติ
ใช
ใช่
่
ใน multiplayer
โอเค
ต้อง multiplayer เท่านั้นโชคดี อะไรเนี่ย you may enter the
เราจะงั้นวันนี้เรามาเล่นสองด่านแรกหรือว่าเราจะไปเล่นจนถึงเวลาที่ใครโตะกว่า
ก็
สองด่านแรกครับสอง
จะไปกัน
สองด่าน
ด่านแรกตัดเป็น part ๆไปไหม
ต้องดู
โอเค
ใช่ต้องตัดเป็น part แต่ต้องดูที่เวลาด้วยอะ
แค่เล่นสองอันนี้ใช่
โอเคครับอันนี้เราก็อะไร
โอเคใครมีเขาบอกว่าให้เอาวูสีขาว อ่ะ นี่ห้องตัวอย่าง
วูวูวูแค่คนแก่
นี่ครับ นี่
ไม่ใช่
วู
ขนแกะ
สีอะไร
สีขาวกล้องอยู่ไหนกล้องกล้อง
อยู่นี่อยู่นี่
ออกกล้อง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 
แหมอย่ารีบสิ
นี่
พี่โนรีบอะ
ยังไม่รีบ
รีบอะโดวูไปก่อน
ตอนก็อย่างว่าฮะถ้าได้
อธิบายก่อนว่าไอ้พวกนี้คืออะไรเนี่ย
ก็
ไอ้พวกนี้คือ quest ที่เราจะทำฮะ ถ้าไหนผ่านมันจะมีวูโผล่ขึ้นมาแทน gravel ฮะ
แม่จ๋านั่นแม่เหรอดูไปไม่ได้
แล้วมันก็จะมีแสงตรง ฮะ ใจเย็นๆแล้ววางวูเดี๋ยวนี้
อันแรก
ลงมาใส่วู
Introduction อะไรสักอย่างนี่แหละ
ครับ
แต่อันที่สองผจญภัยอันที่สาม Arena
เตรียมตัวดูไอ้นี่นะคะ ดูไว้นะคะ
อยู่กับมาอยู่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด่าน2 adventure
อา ที่เป็นกระโดดพวกวิ่งอะไรพวกเนี้ย
กอจีกอจีแอดเวนเจอร์ดิกอจี
สรุปก็คือด่าน สรุปก็คืออันแรกเราเคลียร์มาเรียบร้อยจากห้องวูสีขาว
อยากจะเอามะนาวยัดผัก
Escape
แบบนี้นะครับ
ใส่ item แล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โนะมานี่เร็ว
Escape
ยังไม่ได้ใส่ครับผม
Escape อย่างพวกหลบหนีอะไรพวก
แล้ว พอได้วูสีนั้นมาเรียบร้อยก็ใส่ลงไปในกล่องนี้เลยนะครับ
ใส่เลยฮะ
นะครับแล้ววูก็จะหายไป
เราก็จะดู
อย่าบังตากล้องอย่าบังตากล้อง
และดูสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นครับผม
ใช่คุณโนชอบบางตากล้อง
เมื่อกี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลยนะ
อันนี้ฮะแอดจีตรงเนี้ย
พูด
นี่ครับ
Escape คือ
และไอ้ตรงประตูนี้ก็จะเปิด
อย่างหลบหนีอะไรเงี้ย
ไปแอด
อันแรกอะไรนะอันแรกอะไรนะ
ไม่รู้ว่าไม่ออก
adventure
adventure ฮะ adventure
adventure รู้สึกสี
ไปกันเถอะ
กอจี
แดงใช่ไหม
แอด
แอดจีเร็วแอดจีแอดจี
เอ้ยไม่ใช่
แอด
มาเร็ว
ขึ้นมาที่บันไดฮะ
แรก
เฮ้ย Kaiko อธิบายห้องนี้หน่อยห้องโบนัส
เงา ห้องอะไรเหรอ ห้องโบนัสคือ
อ๋อแมปนี้
นี่ adventure สีส้ม
ไปเราจะไป adventure กันก่อนฮะ ไปปะ โอ้ยรีบจัง
ฮัลโหล
อุ้ย
แหละ
นี่ฮะแหละ เดี๋ยวให้คนอื่นออกไปก่อน
มีกด return ด้วย
อุ้ย ปลาเผา
พี่โนะเดินออกมาไม่ก็แอดจีเดินออกมาพอ มาโกอธิบายด่านนี้หน่อย
ด่านนี้เหรอ มันเป็นด่านที่ให้เราเดินทัวร์เฉยๆฮะ
ริยาคงนี่
What how did you just
เอาไหมเอาไหมเอา
เอาอะไรเหรอ
appear here ก็คืออะไรกันคุณมาที่นี่ได้ไง
พี่รุยามานี่มา
ก็
จะเล่นเป็นแมวอีกนานไหมครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะจุดอ่อนของไคโตะคือสิ่งนี้
The Legend ตำนานเป็นจริงหรือเปล่า
จุดอ่อนของพี่รุยานะครับคือปลาครับใช่ไหมครับอ้าว
มาแอดจีจะแปลทาสเลทให้ละ
แอดจีคือ translate ดีๆ
รีบตกลงแอบแพ้
แอดจีทำไมทำกับเราแบบนี้
นี่เอง
รู้ไหมเรากำลังจะล่อแมวเข้าซื้อทุยเขาทำ
ฮะ อ๋อ
อยากจะตบสักรอบจริง
จบ
ตบเลยฮะผมไม่ว่า
ได้แล้ว
ๆก็มันตบไม่ได้เนี่ย
กล้อง game mode 2
เออ
มันคลิกแอดออก
อ่ะอ่ะเดี๋ยว
โค้ด
ให้กดปุ่มอะไรในห้องนี้ไหมอ่ะ
มีทู
อันนั้นกลับ จะกลับมาทำไมอ่ะ
เออเนาะไม่กลับไม่กลับป้าเดินตามทาง
เราก็ลองมาดูเรื่อย
แชคูซี่
ไปชักกุซี่ที่อื่นเลยนาย
ขอให้เรา ผิดจริงครับ อ่าน
ๆ เรารักการ PVP ถ้าไม่มีการ PVP ผมอยู่ไม่ได้
จะว่าไป
แต่เนื่องจากว่ามีคนตั้งไว้ว่าห้าม
ลืมไหม
PVP เด็ดขาด
How have ความ ออน อะไรคือคน
แหลกแหลกไม่รู้สิ
แหลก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 แปลกๆนะฮะรู้สึก
ฟังเสียงแล้วมันแหลกแหลก
The king is waiting for อะไรชาวคุณอยู่ The wait for you coming do you live in the legend
แอดจีดูข้างๆปราสาทก่อนสิแป๊บนึงอย่าเพิ่งไป
เออ
เดินออกมาหน้าปราสาทก่อน
โอ้
Wait
โอ้นายลืมแนะนำอะไรหรือเปล่า
เดินออกมาหน้าปราสาทแล้วผมจะทำอะไรให้ดู
เฮ้ยโบลืม
นาย
ลา
แนะนำ
อะไร
เดิน
ตัวว่ะ
Evil Zombie Lord อะไรเนี่ย ดูมา
อ๋อให้เราไปฆ่ามันละมั้งฮะ
จอย เราไปฆ่ามัน เออ
ไปกันเถอะเข้าป่ากัน
เออชิโมนายจะไม่แนะนำตัวใครหรือเปล่า
อย่า คิดอย่าคิดอย่า
ฮะ
เฮ้ยโตยไม่ได้แนะนำตัวคนเล่น
เออเราลืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะแนะนำตอนด่านนี้เสร็จนะฮะ
แนะนำอะไรอ่ะ
และอย่าลืมนะคะถึงแม้ผมจะพูด
แนะนำตัวชื่อ
นี่นะครับ
ว่าฮะฮะฮะผมอะไรอย่างนั้นก็เถอะแต่ผมเป็นผู้หญิงนะฮะ
เอื้อ
ระวัง
ได้เบ็ดตกปลา
คุณเข้าไปในป่านี่คือป่าไม้ดำ
มันคืออาวุธ
ฮะ
เข้าไปแล้วไม่สามารถออกมาได้อีก
ที่ แรงยิ่งกว่าดาบ
เดี๋ยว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 พี่โน้ตอย่าเพิ่งรีบยังไม่มีใครเดินมาเลยเร็วๆ
ผมหลงทางในปราสาทไง
ฉันหลงทางในป่า
มามาฟลุกมามามา
ไม่รู้อ่ะแต่ผม
พี่โน้ตอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งไปตรงนู้น
ฉันคนกับ
เอ้ยพี่โน้ตอย่าเพิ่งรีบ
เอ๊
ตอนนี้มีคนหลงทางหลายกลุ่มเลยครับ
เออ
เอ้าพี่โน้ตไปไหนแล้ว
สึกแปลก
ก็นั่นเลยครับ
ทำไมต้องมีหาคนด้วย
ไอ้โตหุบปาก
อะไรอ่ะ ปุ่มตรงพระราชาเนี่ย
เฮ้ยได้มาจากไหนพี่โน้ต
นะ
เฮ้ยขอด้วยดิ
นี่กล่องอะไรเนี่ยเดินแล้วย่อน
เฮ้ยพี่โน้ตอยากได้หัว skeleton อะ
เบาๆเองจะมาทำไมเองจะรีบมาทำไมเนี่ยอุตส่าห์จะ
Wither
แกล้งไอ้พวกนี้อยู่
ก็ขอหัว Wither ก่อน
ทุกคนหายไปไหน
ผมอยู่ชั้นบน
คุณสำรวจไปก่อนเลยครับเพราะผมกับ Kaiko สำรวจมาแล้ว
ผมอยู่ชั้นบนสุด
ขอก่อน
อ๋อเจอแล้ว
อ่า
เฮ้ย
เย
ขอด้วย
ทุกคนขึ้
ผมสอง
้
นมาหาผมหน่อย
Wither Wither
ไม่ใช่บนสุดหรอก
คุณเคย
โอ้ยสองตัวนะตรงนู้นนะสอง
Wither
เจอเอ็ก
ตัวเลย
ตันดิพี่โน้
โอจี
Wither ไม่เอา skeleton
งั้นเอา skeleton คืนมา
ครับ
เดี๋ยวผมไปเล่นเฮ้ย
เดี๋ยว อ๋อน้ำ แหมหัวใจเกือบวายตาย
อุ้ยหัวใจวายอุ้ยตายแล้ว
Hello everyone ลงมาหน่อยฮะตรงระเบียงตรงของพระราชาผมเก็
พี่โน้ต
โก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 อะ
บทั้งกล่องทั้งอาวุธไว้หมดทุกอย่างอยู่ในตัวผมแล้วตอนเนี้ย
โกอะ
ทำไมหนึ่งอันเองอะทำไม
ซุ่ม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 แกล้งแกล้งแกล้งมาแล้ว
อะไร
มานี่มา
เราเจอคนอยู่ด้านบนด้วย นี่ไม่เสโอ้ท่านบอกได้เช่นไร อู้ดาบ ดาบ
เวนไม่โดน
เวน
เวนแผนแตกเวน
เฮ้ยจะรีบเข้าไปไหนอย่าเพิ่งรีบเข้าไอ
ไปก่อนนะ
ตายกำลังมาเปิดเล่นตะเกนะพ่อ
จีจีไปแล้วจีจี
เอาไปคนละชุดนะ
เจอเซิร์ช
อะไรหรอได้อะไรมั่งอะเดี๋ยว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 อ๋ออ๋อลืมธนูกับลูกธนูเดี๋ยวไปเอาแป๊บเดี๋ยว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  ลืมเดี๋ยวไปเอาก่อน เฮ้ยโตรอก่อนขอด้วย
เฮ้ยเร็ว
แป๊บแป๊บ รอด้วยรอด้วยกำลังวิ่งไป
เราคน
รอสักครู่ขอร้อง วิ่งวิ่ง
เอโอ
โอ้ยแอดจีตกใจหมด ใจจะวาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นทางไหน เดี๋ยวถามกันขึ้นทางไหน ลืมอีกแล้ว
ให้ลงมามันพี่อยู่ใกล้ๆกับราชาเนี่ย
เออ ไหนอ่ะ ไหน
ขึ้นมาข้างบนเห็นระเบียงไหมเนี่ย
ไหน เห็นแล้ว
เราเห็นเราอยู่กับท่านท่านหนึ่งที่เอาใส่กล่อง
ชื่ออะไรฮะ
นำหน้าด้วยเซกิ
นั่น
เย่
อิตาไคโตะ
รู้สึกใจร้ายอ่ะโดนด่า
แล้วผมมาอยู่ยอดสุดแล้วนะ อยู่ยอดบนสุดอะ
เนี่ย
ก็นึกว่าไคโตะอยู่ข้างบนน่ะ
กูไม่ได้อยู่ข้างบน
เห็นชื่อใครโผล่อยู่ตรงนู้นด้วย
โอ้ ไหน พวกนายอยู่ไหน โดดลงมาแล้วเนี่ย โดดลงมาข้างล่างแล้วเนี่ย
มอง
ออกนายก็ดูชื่อสิ
โอ้โห
ไอ
ผมบอกแล้วว่าผมหาชื่อไม่เก่งอะ ผมมีแต่เดินหาแล้วก็ฟาดไปวัน
นี่ นี่ตามคนถือดาบคนนี้มา
ๆไม่เห็น ผมไม่เห็นโตะอะ
ใครยิงนะ
อ้าว เห็นแต่ โตะหายไปไหน
มอง
โตะอยู่ไหน
เอาขึ้นมาเหอะ
ไอโตะเองอยู่ไหน
อยู่บนระเบียงเว้ย
ระเบียงไหน
ระเบียงใกล้กับพระราชาเนี่ย
ไหนวะ
โอ้ยเนาะ
คิงดอม
ไคโกตามตูมาไคโกข้าพเจ้าจะพาไปเอง
ไม่เห็น ไหน ไหนพาไปหน่อย
แม
มันตรงพระราชา
่แค่ด่านแรกก็พากันหลงแล้วนะครับ
เปล่าไม่เห็นโตะอะ
เออว่าไปพี่โนะอะ
นั่นไงพากัน
อ๋ออยู่นี่เอง
พี่โนะอะ
เอาพี่มอมาอยากได้ลูกธนูลูกธนูต้องการลูกธนู
ในกล่องในกล่องในกล่อง พี่โนะ
ไหนลูกธนู
พี่โนะ
นี่ต้องการมากเลยของในตำนานนี่โคตรต้องการ
เฮ้ยพี่โนะหายอ่ะ
อยากได้ดาบเพชรอ่ะ
เฮ้ยโกะพี่โนะอยู่ไหนรู้ไหมอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ
รู้ แต่ไม่บอก
ไคโกะ
เฮ้ยผมไม่ใส่หมวก
อืมอาหาร
ผมไม่ใส่หมวก ผมไม่ชอบใส่หมวก เกลียดการใส่หมวกไม่ชอบใส่
ต้องดูผมดิเกลียดการใส่กางเกงมาก
นะ
ใช่ และจีดูแอจีหันมา
ครับ
ที่ดี ที่ดี
ขณะนี้เรากำลังอยู่เข้าสู่ในการเงียบเหงา
ไอ้สมยอ
เฮ้ย
เคยกี่พีชพอดี
พี่โนะอยู่ไหนอ่ะ
ไปกันเถอะออกกันเถอะ
เดี๋ยวแล้วพี่โนะอะ
เดี๋ยวเราเตรียมของให้พี่โน้ตไป เดี๋ยวแป๊บนึง
เอ๊ะ
ขอเวลาแป๊บนึง เดี๋ยวเตรียมของให้เขาเอง
เอ๊ะ พี่โนะพูดหน่อยก็ดีดิ
ชิง
พี่โนะพูดหน่อย
ชิงเอ้ย
ดูท่าทางไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก กรุณาฝากข้อความ
เอ๊ะ
Sorry นี่คือพระราชาที่พระรา
มอง
จ้ะพระราชาจ้ะ พระราชาตัวปลอม
ไป ผมจะไปแล้ว ผมจะเอาของไปให้พี่โน้ตละ
ไม่เอาอ่ะพี่โนะอยู่ไหนไม่รู้เลยพี่โนะไม่พูดด้วยอ่ะ
นี่ไงพี่โน้ตก็อยู่เนี่ย
แต่พี่โนะ
อะไรอะอะไรอะอ่านไม่
ข้าคือผีเฝ้าบ่อน้ำ วัดเดอะ
โอ้ทำไมพี่โน้ไม่พูดงะ เงี้ยว
เอ้ยแอดจีดูผมแอดจีแอดจีปวดดูผม ดูมันมีไก่ใช่ไหม
ใครมันเอา หัวฟักทองมาใส่เล่นวะ
ทุกคนดูบนมือผมนะทุกคนเห็นไก่ใช่ไหมทุกคน
ตบได้ หัวกระเด็นเลยอุ้ยดาบเพชรขอหน่อยขอหน่อยข้าขอละ
แล้วก็
ขอหน่อย ขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อย
เดี๋ยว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 
ขอหน่อย
ถ่ายไว้ตากล้องถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถ่ายเร็ว
ขอดาบ ขอดาบเพชรหน่อย ขอ เจ้า ขอดาบเพชรหน่อย
ๆอ่ะพี่โน้พี่โน้เดี๋ยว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 พี่โน้มาเอาของกินก่อน
ฉัน เพชรไหนไม่ได้
จำ
เร็ว
ข้าอยากได้ดาบเพชร
อีกไม่นานเราไปแล้ว
ข้า ข้าทำขวานสี
ก็จริง
ลุงตก
พอไม่ได้นานขนาดนั้นหรอก
แค่ปลายดาบ
ไปเร็ว โอ โอเค
ต้อง
พี่โน้มาของก่อนมามามานี่มาพี่โน้มาของก่อน
ที่
ไปจุดรวมตัวได้ไหมเนี่ย
ตรง น้ำ
พี่โน้มาเอาของก่อน
เราไม่สามารถเราไม่มี
พี่โน้จะเดินหนีทำไมวะ
เราสองคนไม่มีไมค์ครับก็เลยไม่สามารถเล่นได้เหมือนกับคนอื่นนะครับ
ข้าคือเกย์ what the fuck
ไปแล้ว นะครับ
แอดจีเจ้าทำเจ้า
พี่โน้
เดี๋ยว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 เจ้า
แล้ว โอ้มา
ได้ไง
ทำขวาน
ก่อน
เจ้าทำดาบสีอะไรตก
พี่โน้เดินหนีอีกละ
ข้าผี
เจ้าทำดาบเงินตกใช่หรือไม่
เออ เออ
ว้ายใครยิง
ต้องปลายดาบแค่
สเกลลิตันยิง
เจ้านี่เป็นคนที่ซื่อสัตย์มากเอาดาบเพชรไป
เป็นดาบ เย้ขอบคุณครับอ่ะ
อ้าว
โอ้เด็ก
แล้วข้าจะใส่หัวฟักทองทำมะยมอะไร นี่ต้องใส่หัวนี้ถึงจะเข้ากับบรรยากาศ
คน ที่เดิน
ใส่เลยใส่เลยพี่โน้ใส่
เออ
แมวน้ำอวดรวยแมวน้ำอวด
เลยไม่เอา creeper พี่โน้ไม่เอาหัวนี้อะพี่
แล้วใครยิงข้า
ถ้าครบตัวเมื่อไหร่ช่วยถึงกรุณานั้นช่วยไป
โอเคข้าใส่อันนี้ก็ได้
ไม่รู้อะเรา
ให้แนะนำตัวละคร
เอา
โน้เสกลูกธนูให้เยอะๆหน่อยสิ
ด้วย ไม่สิแนะนำตัว
เดี๋ยวฟุกรอคนอื่นก่อน
ไม่เสกแล้วเสกแค่หัวเน่เล่นเท่านั้น
คนจาก channel ต่างๆเออ
ก็ได้ไปละ
นี่คือ
ไป
เรา
ป่าที่ดำมืดและไม่มีใครสามารถ
ระวังป่าแห่งความมืด
ออกมาได้
เราเรายังไม่มีเวลามาก
แต่เราแค่วิ่งผ่านทางนี้มัน
เข้าผู้ที่เข้าไปแล้วจะไม่มีวันกลับมาได้อีก
เองอะรีบเข้ามาเหอะ
ไม่กลัวหรอกครับ
เองอะรีบเข้ามาเถอะก่อนที่จะออกมาไม่ได้
ดูมัน
ดูมันทำ
ไป
ถือดาบไป
มา ดูมันทำมาดูมันทำ
คือ
ดู
เราก็
เออ
เคยคิดป่ะทั้งที่ผจญภัยแค่นี้แต่
ผจญภัยแค่นี้แล้วมันก็จบ
ไป
ไม่ได้
กลับมา
ขอให้มี
กินไป
มันตั้ง30กว่านาทีอะ
เก๋ๆห้า30 นาทีแล้วเอ้ยเร็วเร็ว
เออเออ
พวกนายเร็วเร็วอย่าช้า
ก็มัวแต่ไปอ่านไอ้ของผมอยู่นะ
จากนั้นก็อ่ะ
จุดอ่านแล้วก็เดินมาตัวนี้
เดี๋ยว ฟังฉันก่อน I have to say
ปรับเร็ว
Don't kill me listen
ฉันอยากจะบอกอะไรบางอย่าง
ไม่
ท่านพระราชาผู้ยิ่งใหญ่
เดี๋ยว แปลซะ
ข้านับถือท่านมากข้าจึงให้สับปะรดแก่ท่านเอ้ยฟักทองแก่ท่าน
อ่ะ โอ้
ข้าราชาผู้ยิ่งใหญ่
ข้าจึงให้ฟักทองแก่เจ้า และแถมไป
งั้นไปกลับ
59ตัว
จงเอาฟอกมาถวายแด่ข้า
เออเอาฟ็อกซี่มาถวายผมจะได้ให้อภัย
เอ อ เมื่อไหร่จะถึงครับเนี่ยผมนี่มองเลย
ถึงแล้ว
ส่วนผมวิ่งกลับแล้ว
ไอ้นี่
I was it for.
ผมวิ่งกลับแล้วไม่เอาละเลิกบาย
อย่ายิงไอ้ฟุกอย่า
ลาก่อย
ฮอลลีว
ยิงู
ด
ไอ้ฟุก ไอ้โลลี่พันปีอย่ายิง
เออ <laughs>
พวกนายจะกดซ้ำทำไมถามก่อน
ผมไม่ได้กอด โกอยู่ไหนเนี่ย
แล้ว
วิ่งกลับแล้ว
จะ
ครับรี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 บเล่นดีไปเร็วๆ
พา
ฟ้าผ่าต่อหน้าต่อตาอือสะดุ้งเลย
จุดเฮ้ยตรงนั้นมี creeper หรือเปล่า creeper โอ้
สรุป
ไอ้นี่วอย
หมด
ถ้ามีนี่มีเฮเลยอะ
ฟ้าผ่าแล้วไฟจุดด้วยนะ
จริงอะ
มันก็
ก็แค่
มันอะ
เดินเล่นแค่นั้น
เออ
ไปกลับ
ปฏิกิริยาทาง ผ่านป่าเออ
ผมไม่ได้วู
อ๋อไฮโกะมันผ่านแล้วไงใครได้วู
อ๋อเข้าห้องเข้าห้อง ห้องไหนโกะ
ได้วูว่าอะไรเข้าห้องนี้ก่อน
เฮ้ย
อ๋อ
ห้องส้มมานี่
ดาว
เรียบร้อย ไป
ไป
โอเค part แรกขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ
และลองปฏิกิริยาทางเคมี ซึ่ง
เออลืมแนะนำตัว
มีจากสารคาร์โบแลกและอะไรสักอย่างที่ผม
<laughs> เออแนะนำวันที่สองโอเคโอเคลาก่อนนะครับบ๊ายบาย
โอ้ยถ้ามันจะแนะนำตัวขนาดนี้ไปแนะนำอันสองเถอะลูกไม่ต้องแล้ว
ชึบ
เออ
ให้เราเป็นผู้แปลกหน้าต่อไป